และนี่คือเป็นวิดีโอที่ AI สร้างมานะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะสอนวิธีการสร้างนะวิดีโอแนวแมวส้มอ้วน แล้วก็กำลังรดน้ำผักอยู่ในสวนนั่นเองนะครับ ใครที่อยากสร้างวิดีโอประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาอยู่ในส่วนของการสร้างวิดีโอจาก AI นะครับ วันนี้ก็จะสอนทีละสเต็ปเลยนะครับผมนะ ก็นะครับเราจะใช้เครื่องมือก็คือเป็น chatgpt กับ Veo เอ่อ Google veo สาม แล้วก็ Google Nano Banana นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ สเต็ปแรกนะครับให้เรามาที่ chatgpt ก่อนนะครับ พอเรามาแล้วนะครับให้เราวาง prompt ได้เลยนะครับผมนะก็ prompt อันนี้คือเดี๋ยวผมนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากได้นะคอมเมนต์บอกเลยนะครับผมนะก็อันนี้คือผมบอก chatgpt ว่าขอ prompt สร้างแมวภาพส้มอ่ะไม่ใช่ดิขอ prompt สร้างภาพแมวส้มอ้วนๆขนฟูๆน่ารักน่ารักกำลังยืนสองขารดน้ำผักในสวนสไตล์ปีศาจสไตล์นะครับโทนแสงสีสวยงาม เขียนอ่ะเขียน prompt อ่าสลับรูปภาพใน Google Nano Banana และเขียน prompt สำหรับรูปภาพ แล้วก็เขียน prompt สำหรับนำรูปภาพที่สร้างจาก Google Nano Banana ไปสร้างวิดีโอใน veo สามจุดหนึ่ง ขอ prompt เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าแล้วก็ผมก็จะกดส่งไปนะครับตัวนี้เนาะโอเคนะจากนั้นก็ระบบก็จะทำการสร้าง prompt ให้กับเรานะครับ นี่ ก็ระบบบอกว่านะครับนี่แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือ prompt อ่าสอง prompt ครบชุดสำหรับ workflow ของคุณ หนึ่ง ใช้ใน Google Nano Banana สร้างภาพและ สอง ใช้ใน veo สามจุดหนึ่ง สร้างวิดีโอจากภาพนั้นทุกคนนะ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็อันนี้คือเป็น prompt นะ prompt นี้เลยนะครับผมนะ prompt for Google Nano Banana Image Generation นะครับผมก็เอา prompt นี้แล้วก็อันนี้คือ prompt สำหรับ veo สามจุดหนึ่ง นะครับ Generation using uh, the image นะครับก็คือ prompt ที่เราจะใช้ในส่วนของ veo สามจุดหนึ่งนะก็ก็ผมเลือกเป็น prompt อ่า JSON นะครับนี่ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรานะครับ copy prompt นี้ก่อนนะ ตรงนี้นะครับผม copy ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ copy ตรงนี้นะครับ พอเรา copy เสร็จแล้วเราก็มาที่ Google Nano Banana นะครับ หรือมาที่ Gemini ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ ผมหน้าที่ Gemini นะครับ เราก็กดเครื่องมือ แล้วก็กดที่เป็นรูปภาพที่มี image นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Google Nano Banana เนาะ แล้วก็กดวาง prompt ของเมื่อกี้เลยนะครับ Paste นี่ทุกคน จากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะครับ ส่งไปได้เลยนะ โอเค ทุกคนนะระบบก็จะทำการ generate image ที่เราส่ง prompt ไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราเพียงแค่รออย่างเดียวนะครับผม อ่า เรียบร้อยทุกคนนะ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็วางไว้นะครับผมเซฟไว้เลย ถ้าเรายังไม่โอเคนะครับ เราสามารถที่จะให้เขา gen ใหม่ได้นะ แต่ผมโอเคแล้วนะครับ step ต่อไปให้เราไปที่ Flow นะครับผม โอเค ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน Google Flow แล้วนะ veo สาม นะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับให้เราเลือกนะที่เป็นจะมีอ่า text ข้อความเป็นวิดีโอนะหรือ prompt เป็นวิดีโอ แล้วก็มีที่เป็นอ่าเปลี่ยนเฟรมเป็นวิดีโอก็คือรูปภาพเป็นวิดีโอ แล้วก็อันนี้คือส่วนผสมก็คือหลาย ๆ รูปภาพเนาะผมก็เอาอันนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็จากนั้นเลือกนะครับ ผมตรงนี้เลยเนาะผมก็จะเลือกไป แล้วก็เอารูปภาพเมื่อกี้ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็กด Open ไปเลย แล้วก็ให้เราแคปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวตั้งมันไม่สามารถที่จะเอาทั้งหมด ถ้าเป็นไปได้คือเราไป gen ภาพที่สามารถตั้งค่าได้ให้เป็นลักษณะ เก้าต่อ สิบหก นะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กำหนดทุกคนนะ อันนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็กดครอบนะครับผม reset ใหม่ แล้วก็กดครอบแล้วทุกคน จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมตรงนี้นะให้ระบบทำการอัปโหลดก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งอ่าเรียบร้อยทุกคนนะก็มีรูปภาพแล้วนะครับเฟรมแรก จากนั้นเราก็ไปเอา prompt ที่ Chat Gpt ต่อนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เอา prompt นะครับผมหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะอันนี้คือมันจะมี prompt อันนี้ก็ได้นะครับผมนะหรือถ้าเราจะเอาเป็นของ JSON ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมเอาเป็นในส่วนของ JSON เนาะเดี๋ยวผมขอเอาเป็นในส่วนของ JSON ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะลองเอา prompt อันนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะทำเป็น สองวิดีโอแล้วกันเนาะวิดีโอที่เป็นอันนี้ของ JSON แล้วก็วิดีโอที่เป็นอันนี้นะปกติผมจะใช้ของอันนี้นะครับ โอเคทุกคนนะมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดวางนะครับ prompt ที่เราเอาไว้เมื่อกี้จาก JSON ถ้า JSON คือมันจะแบ่งเป็น ศูนย์ สอง วิ สามถึงห้า วิ เรากำหนดได้ทุกคนว่าตรงนี้ description ตรงนี้เขาให้ให้ให้แมวทำอะไรบ้างตรงนี้ แล้วก็อ่าอ่าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ สามถึงห้า วิให้แมวทำอะไรบ้างนะครับคาเมราคือมุมกล้องประมาณไหนกล้องแล้วก็แสงยังไงบ้างตรงนี้เขาก็จะกำหนดแล้วก็มีวิดีโอ audio ก็คือเป็นเสียงนะครับแล้วก็กำหนดได้เลยเนาะก็เดี๋ยวผมกด generate ผมจะเลือกเป็นตรงนี้เป็นอ่าเก้าต่อ สิบหก นะครับ แล้วก็จำนวน output ก็คือ หนึ่งเนาะแล้วก็โมเดลผมใช้ สามจุดหนึ่ง fast นะครับ ผมใช้ของ Ultra นะตรงนี้นะครับผมนะก็สามารถที่ใช้อ่า Ultra นี่คือมันมันฟรีทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเราใช้อ่าไม่ใช่ fast เราใช้ quality คือคุณภาพสูงนะ ก็อันนี้จะเสียครั้งละ ร้อย เครดิตนะ เดี๋ยวผมจะเอาของฟรีก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็กด gen ไปปั๊บเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าระหว่างนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอไปเอาอีกอันหนึ่งนะ prompt อีกอันหนึ่งนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวเรามาเอา prompt นี้ต่อทุกคนนะ prompt นี้นะเดี๋ยวเราจะใช้งานเหมือนกันนะครับผม โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราสร้างอีกอันหนึ่งนะ อันนี้คือสำหรับของอันนี้ทุกคนนะสำหรับอ่า prompt อีกอันหนึ่งนะอ่าผมอันนี้คือเป็นอันนี้ prompt นี้นะครับผมนะ ก็กดส่งไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสอง prompt นี้มันมีความแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับผมนะ อันนี้ prompt ที่เป็น JSON อันนี้ prompt ที่ไม่ใช่ JSON นะครับ ก็รอให้ระบบทำการ gen ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะตรงนี้นะ ถ้าเครื่องของเราเร็วนะก็เร็วนะ ผมเคยใช้สมาร์ทโฟน iPhone นะ ผมใช้ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ในการลอง gen มันเร็วทุกคนนะ เร็วอยู่นะ ถ้าเทียบกับในคอมบางทีอาจจะเร็วกว่าก็มีบางส่วนนะ แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับ prompt ที่เรา gen ด้วยนะครับผมนะ ก็อันนี้ผมใช้คอมในการ gen นะครับผม โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะ ถ้าเสร็จเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ โอเค ทุกคนนะ ตอนนี้ก็ได้ทำการ gen เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ prompt ทั้งสองนี้นะ ก็ตอนต้นคลิปที่ผมเปิดให้ดูคืออันนี้ทุกคน อันนี้เราเพิ่ง gen สดๆกันเลยนะ มีความแตกต่างตรงที่อ่าตรงที่สวนผักนะ อันนี้สองอันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู prompt ที่เป็น JSON ก่อนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็อ่านเราฟังกันเลยทุกประมาณแปดวินาทีทุกคนนะเป็นไงกันบ้างทุกคนนะครับ prompt JSON นะครับผมนะก็สามารถจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เรามาดู prompt อีกอันหนึ่งนะครับผมโอ้ยทุกคนเกินคาดทุกคนนะ prompt อันนี้นะครับ มันมีอ่าจุดอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนาะคือการเดินทุกคนนะ prompt ของเจสันเมื่อกี้คือไม่มีการเดินทีก็คือเขาจะรดน้ำเสร็จแล้วก็จะเงยหน้าขึ้นนะครับ นี่ทุกคนนะจะเงยหน้าขึ้นเนาะแต่ว่าอันนี้คือมันจะดีตรงที่ว่าอ่ามันเดินเข้าไปเนาะก็คือเดินไปแล้วก็รดน้ำไปทุกคนนะ ถ้าสองอันนี้นะเพื่อนๆคิดว่าชอบอันไหนนะระหว่าง prompt JSON นะครับแล้วก็แล้วก็ prompt อันนี้นะ ถ้าใครชอบ prompt ที่เป็น JSON คอมเมนต์หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบ prompt อันที่สองนะคอมเมนต์สองได้เลยนะ ถ้าใครอยากได้ prompt อันไหนนะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็ผมจะให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนเนาะเป็นไงกันบ้างนะครับ ในส่วนคลิปนี้เนาะเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยเนาะจะทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเกี่ยวกับแมวส้มก็ได้ทุกคนนะในส่วนของ veo สาม ตรงนี้เนาะเพื่อนๆก็ สามารถที่จะสร้างเป็นบทพูดก็ได้เหมือนกันนะ เช่นให้แมวให้แมวส้มนี้รดน้ำไปแล้วก็ให้เขาพูดไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ เดี๋ยวไงก็ตามนะเดี๋ยวผมถ้าหากว่าผมมีโอกาสนะครับอินชาอัลลอฮ์ผมก็จะทำคลิป อัปเกรดเวอร์ชันในส่วนของแมวพูดไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำอะไรไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจวิดีโอแนวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์เออสามารถที่จะกดติดตามช่อง ANC Studio กันได้เลยนะครับผมนะ ก็นะครับเดี๋ยวผมน่าจะทยอยนะ สอนเกี่ยวกับการสร้างวิดีโอแบบนี้ สอนเกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์แบบนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้าว่าใครนะครับผมนะอยากจะคอมเมนต์อะไรบอกได้เลยนะ ขอบคุณก็ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ